เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ว้าว มีพญานาคด้วย
เมียนวะ เมียนวะ เมียนวะเมียน
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ดูเด็กดื้อเอาอาหารมาให้ปลาโอ้ยปลาเยอะมากเลย นั่งดีๆค่ะลูกมันจะตก โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ให้อาหารปลาเห็นไหมคะ พากับตากับยายมาเที่ยว อีน้อยๆนี่เจนแลนก็เลย ว้าว ปลาบูทรายนะคะ แม่ปลาบู ตัวใหญ่มากเข้าฟรีนะคะนี่
อยากดูจระเข้ ไม่อยากดูจระเข้